สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาทรงโบราณแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นงานปูนไซส์ใหญ่ใช้ถ่าน 3 หัว สีเขียว ปูหน้าด้วยกระเบื้องสีขาวค่ะ รุ่นนี้ทำความสะอาดง่ายมากค่ะ และยังสามารถใช้งานพร้อมกันทีเดียวได้ 3 เตา ไม่เกิดอันตรายแน่นอนค่ะ และรุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ 45 ได้ทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียว 3 เตาไปเลยค่ะ วางหม้อเบอร์ 45 แล้วไม่ติดผนังมากจนเกินไปค่ะ และด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวดได้อีกด้วย ส่วนช่องเขี่ยขี้เถ้าก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะทำความสะอาดง่ายแน่นอน รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีค่ะ มีสีแดง เทา เขียว ใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาแบบนี้ก็รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า 60 แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊ส ใช้ถ่าน ใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ ใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอน เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง สินค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะ ส่วนสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านเอง หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ สินค้าดีและบริการดีแบบนี้ แนะนำร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ